สวัสดีครับ อยู่ร้านบางคล้าแอร์ซอฟ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว เอ็ม เก้าสิบสอง ดับเบิลยู อี นะครับ สีเงิน ตัวนี้มาพร้อมกล่อง นะครับ มาเปิดกล่องกันนะครับผม เปิดกล่องก็จะมีตัวปืนกับ magazine นะครับ อันนี้ตัวกล่องลูกค้าเขาตัดมาแล้ว นะครับ ลูกค้าเก่าเขาตัดมา มาให้ดูตัวปืนกันนะครับ ตัวปืนสภาพถือว่า ก็มีรอยตามการใช้งานมาบ้าง แต่ก็ยังถือว่าใหม่อยู่ในระดับหนึ่ง นะครับ งาน ดับเบิลยู อี สติกเกอร์ยังอยู่นะครับ ตัวนี้ระบบปกติทุกอย่าง safe เซิร์ฟใช้ได้นะครับ อึ๊บ นี่ safe ใช้ได้ ขึ้น safe อ่า ใช้ได้ปกตินะครับ มาดู magazine magazine ก็มีรอยตามการใช้งาน แต่ถือว่าสภาพยังใหม่นะครับ ดูจากวาล์วยังใสอยู่ แสดงว่ายิงมาค่อนข้างน้อย นะครับผม ถือว่าโอเคนะ มาให้ดูภายในนะครับ อ่ะ ภายในตัวนี้ผมลงเป็นซิลิโคนขาวไปนะครับ ไม่ขอโทษ จาระบีขาวนะครับ ผมล้างแล้วนะ ล้างแล้วก็ลงจาระบีขาวไป เพื่อ ยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์ภายในนะครับ ให้ดูตรงนี้รอยยังน้อยนะครับ ถือว่ายังยิงได้ไม่หนักมาก นะครับ โอเค อ่ะ เรียบร้อยนะครับ โอเคไหมท่านใดอ่ะโอเค ต่อไปเป็นการทดสอบยิงกันนะครับ โอเคครับ มาทดสอบยิงเจ้าตัว ดับเบิลยู อี Glock อ่า ขอโทษ ดับเบิลยู อี เอ็ม เก้าสิบสอง นะครับ เติมให้เป็นมือสองนะครับผม อย่างที่บอกว่าร้านผมขายแต่มือสองและรับซื้อด้วยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ทักมาได้เนาะ ก็นี่มาทดสอบยิงกันนะครับผม ขอทดสอบยิงกาดแก๊สนิดนึงนะครับ กดค้างไว้ หกถึงสิบ วินาทีโดยประมาณนะครับ อ่า แล้วปล่อยออกนะครับ ค่อยๆปล่อยนะครับ กันโอลิงกระเด้งหาย โอลิงตูดแม็กนะครับ อ่า แล้วก็โหลดลูกนะครับผม โอเค นะครับ อ่า ใส่ลูกเรียบร้อยนะครับ เวลาบรรจุลูกพยายามใส่ให้มันเรียงแบบนี้นะครับ พยายามนะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แล้วขยับขยับให้มันก็เรียงได้แหละครับ แป๊บเดียว นะ มาทดสอบยิงนะครับผม ส่วนเรื่องระบบ safe ระบบอะไรอย่างนี้ผม test ให้ดูต้นคลิปแล้ว นะครับ เอาวัดความแรงก่อนเลย สามหนึ่งหก สามหนึ่งศูนย์ สามหนึ่งสี่ สามหนึ่งสอง อ่า สามสองหนึ่ง อ่า ความแรงที่ได้นะครับ นัดแรกก็นั่นแหละ สามหนึ่งหก สามหนึ่งศูนย์ สามหนึ่งสี่ สามสองหนึ่ง นะครับ ถือว่าความแรงค่อนข้าง มาตรฐานจะมากไปนิดนึงนะครับ มากจากสามร้อยไปนิดนึงก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เนื่องจากอากาศที่ผมถ่ายวันนี้ก็คือมันค่อนข้างร้อนนะครับ แต่ก็ไม่เกินสามร้อยยี่สิบ ถือว่าโอเคนะ ทดสอบยิงหมดแม็กนะครับ อ่ะ ยิงได้ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ใช้ได้ปกติ นะครับ ผมตัวปืนไม่มีปัญหานะครับ ผมหลังจากเล่นเสร็จแล้วนะครับ เราควรทำยังไง นะครับ ผมจะสอนทุกคลิปเลยนะครับ เพราะว่าการทุกท่านเป็นมือใหม่ หลาย ๆ ท่านเป็นมือใหม่จริง ๆ นะครับ ผมอันดับแรกเอาแม็กออกก่อนนะครับ แม็กออกก่อนนะ พยายามทำทุกครั้งนะครับ เคลียร์แม็กออกก่อนอันดับแรก อันดับที่สองดึงสไลด์ถอยหลังแบบนี้ อ่า แล้วก็ลั่นไกทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จเพื่อเป็นการ save เจ้าตัวสปริงไกหรือสปริงค้อนนะครับ ให้มันไม่มีปัญหาหรือเสียหายได้นะครับผม ส่วนเรื่องทำความสะอาดเนี่ยผมแนะนำว่าให้แค่ท่านใดมีซิลิโคนย้ำนะครับว่าเป็นซิลิโคนสเปรย์หรือเป็นซิลิโคน oil ซิลิโคน oil มันก็จะเหนียวหน่อยแต่ก็ทาบางๆได้นะครับ ท่านใดก็มาใช้ได้ อย่าใช้โซเน็ก นะครับ ดับเบิลยู สี่สิบ ก็พอทดแทนได้แต่อย่าฉีดหนาจนเกินไปเอาแค่บางๆได้นะครับ ก็เนาะก็เรื่องการดูแลรักษามันไม่ได้ดูแลยากนะครับเอาส่วนเรื่อง magazine นะครับ พยายาม อัดแก๊สคาไว้ไม่ต้องเยอะนะครับ กดค้างไว้สักแป๊บหนึ่งสัก หนึ่งถึงสอง วินาทีนะครับ หรือถ้าแบบท่านใดเล่นหมดแล้วนะ หรือถ้าท่านใดยังเล่นไม่หมด ก็ให้ยิงไปประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นัดแล้วเนี่ยท่านก็คาไว้ได้เลยนะครับ ไม่รั่วแน่นอนนะครับ ผม test ด้วยปืนสองกระบอกตอนผมไปบวชเมื่อหลายสิบปีแล้วแหละ รุ่นเก่ามากของผมมาเป็นก๊อกของ ดับเบิลยู อี นะครับ ทั้งสอง ทั้งสอง magazine เลยนะครับ เป็นรุ่นเดียวกัน สรุปแล้วอันที่อัดแก๊สคาไว้นิดหน่อยทิ้งไว้ระยะเวลาประมาณปีกับอีก หกเดือนนะครับ อันอัดแก๊สคาไว้ไม่รั่วนะครับ ส่วนอัดแก๊สคาไว้มัน ไม่อัดแก๊สมันรั่วนะครับ รั่วแล้วก็ O-ring เสื่อมสภาพเลยนะครับเนาะก็ดูแลปืนเพื่อท่านเพื่อยืดระยะการใช้งานของตัวอาวุธอ่าตัว ของเล่นของท่านนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาทีหลังแล้วไม่ต้องซ่อม ต่อให้เป็นมือสอง ก็ต้องดูแลนะครับ มันอาจจะผมไม่แน่ใจว่ามันผ่านศึกมาแค่ไหน แต่อยู่กับแต่มาร้านผมเนี่ยผมเช็คถอดล้างทำความสะอาด พยายามให้มัน clean เหมือนมือหนึ่งที่สุดยกเว้นภายนอกที่ผ่านการใช้งานมาบ้างแล้วนะครับผมโอเคไหมนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สั่งซื้อที่เพจ บี บี กันฉะเชิงเทราและ แอด bkairsoft ซื้อขายได้หมดนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ